ไอ้ลำเพลินเด้อครับผม ที่จริงแล้ว บ่ค่อยได้มา งานรวมกับน้องบ้านใดนะครับผมเพราะว่าติดพวกส่วนมากเขาเห็นงานอยู่ไกลกัน แต่ทุกวันนี้เขาเป็นคนกรุงเทพแล้วนะ
เดี๋ยวมา
เอา ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอเคเอามาอันเดียวเนาะเจ้า
ซุมื้อนี้เป็นคนกรุงเทพแล้ว
ครับ
ครับส่วนไปเตะบอลเทียหนึ่ง ไอ้ อย่าพาผมมาเตะอีกเทียเด้อว่าแต่ <laughs> มันเมื่อยเพิ่นเคยเตะแต่สนามหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยครับเอ้ยก็
โอ้ยบ่ต้องจอบปานนั้นเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามาให้แล้วก็เอามาให้โลดก็ถือมาอันเดียวก็เอาทุกคนก็ที่เห็นอยู่นี่แหละ
ขอบคุณครับเดี๋ยว เงินนี่เนี่ยผมสัญญาว่าผมจะเอาไปใส่ด้วยครับที่ยังไง
โอ้ย ว่ามันเที่ยวไปทำบุญบ่แม่นติ
ล้อเล่น
อ๋อ
เสียเพชรบุญครับแล้วก็เนี่ยเราปากแล้วเนาะ
ครับ
ผมคิดว่าผมอยากจะไปเฮ็ดสนามฟุตบอลเพราะมักเตะบอลมาตั้งแต่น้อยครับก็เลยคิดว่า
อ๋อใช่ใช่ครับ
เวลาจะส่วนน้องนี่ล่ะนก
จะมีคอนเสิร์ตว่าไอ
มีคอนเสิร์ตนำ
ไปวันที่เท่าไหร่กันครับไอ
27 กุมภา
27 กุมภานะครับผม
เดี๋ยว ล็อกไปนี่
ฮะ
ล็อกไปนี่
อันบริการ
ไอ้ป๊อป
เบิ่งไปเบิ่งกันนะเด้อ
ไอ้ป๊อป เจ้าล็อกคิวไปไหนเด้อ
ตอนนี้มีพี่ลำเพลินเป็นแม่งานแล้วก็โจอี้
โจอี้น้องโจอี้นะครับผม
แล้วก็นุกธนดลนุก
ครับตอนนี้
ชวนไปกับออฟกับน้องๆแล้ว
เอ้ยไป คือเอาความจริงไหม
ครับ
ปายน่ะทักมาหาพี่เลยพี่ให้ปายไปด้วยเออ
ถามแหละถามมันแหละ
แล้วนกอะไรจะไปไหม
ไปครับ
โอเค บอกแล้วก็คิดฮอดว่าทำไมไม่ชวนไปมาด้วยวะ
มันงานคอย
โอเค
มันมามืออื่น
โอเคพรุ่งนี้เล่นที่ไหนนะ
พรุ่งนี้เล่นอยู่ ไปรษณีย์รักษีเนี่ยจำได้อยู่ดิ
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์รักษีครับเล่นในหอประชุมคือเขาไอ้อันคือยัง
บ่
งานอันงานวันแม่วันพ่อไปสั่น สไตล์ <laughs> เพราะเดี๋ยวเป็นคอนเสิร์ตคือไอ้ดอกแต่ว่าอันนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตคือกันแต่ว่าสไตล์วันแม่วันพ่อพ่อแม่มาเยี่ยมเด็กน้อยไปสั่น
โอ้ มึง ขอโทษนะ
ครับ
ขอโทษนะ มึงบอกทีไอ้ขนลุกเลยเลย มึงขนลุกจริงนะ
เป็นยัง
โอ้โหมึงดูแต่ มึงเบิ่งเป็นสายตาที่เป็นแนวมึงเลย
<laughs>
ก็วันนี้ อ่ะมีอย่างนี้ถามเหรอ
ครับ
แต่ขอพูดสักหน่อยนะครับ
ครับ
วันนี้ดีใจนะครับตอนแรก คิดวันนี้ผมมีถ่ายละครนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ มันเฮ้ยเอาดีใจไหมล่ะมันซึ้ง
<laughs>
มันเป็นช่วงมือว่างพอดีคิวละครว่างพอดีนะครับวันนี้ก็เลย
สบายครับ
โอเคไปถือโอกาสดีเพราะว่า ส่วนมาก จะไม่ค่อยได้เจอกันอยู่ในเวทีคอนเสิร์ตเท่าไหร่
ส่วนมากเราจะ หลังไมค์มากกว่าไปเตะบอลไปอะไรอย่างเงี้ยไปเล่นกับไอ้เพื่อนอยู่บ้านอย่างสิ
ครับ ครับก็เมื่อนี้ดีใจครับมาเห็น ทุกคนยัง รักน้องผมอยู่นะครับผมก็ดีใจครับเห็นเขามาตั้งแต่ ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้บอกอย่างไรนะครับแต่ผมรู้สึกดีใจมากเลยนะครับประทับใจกับทุกเส้นทางของเขานะครับ รู้สึก เขาไม่ได้เหมือน มันเห็นชีวิตของเหมือนเห็นทุกคนนั่นแหละที่อยู่ในครอบครัวบ้านสิงห์ของเรานะครับเห็นทุกคนก็ นอนตื่นสายเหมือนเดิมเนาะทุกวันนี้เนาะ นอนตื่นสาย
อย่าปากที่ละเดี๋ยวเขาจะรู้
แต่ผมก็พยายามบอกน้องๆนะครับว่า มันชีวิตนี้เรามีโอกาสแค่ไม่กี่ครั้งนะครับ ในการ ที่เราเหมือนผู้โชคดีได้รับโอกาสนะครับแล้วก็ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับคนที่ภูมิใจเหมือนเรา มีงานมีผลงานที่มันออกมาเนี่ยความภูมิใจมันเด้งกลับไปหาคนที่เขานั่งดูเราอยู่ตอนนี้นะครับเขาก็เป็น เราเป็นแค่หนึ่งกำลังใจให้กับเขานะครับเรายิ่งสำเร็จเขายิ่ง รู้สึกว่าคนที่ผลักดันเราเนี่ย เขาสำเร็จ ความสุขมากกว่าเราอีกนะครับผมสิ่งที่เขาได้รับมัน ผมเคยเป็น FC นะครับผมเคยเป็น FC พี่มนต์แคนแก่นคูณ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาร้องเพลงกับพี่มนต์แคนในตอนนั้นผมรู้สึกว่า มันดีมันเป็นโมเมนต์ที่ดีมากเลยในตอนนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า ตัวเองเหมือนที่นุกพูดกับพี่เต๋าเมื่อกี้เนาะเหมือนเราเป็นแค่เด็กบ้านนอกนะครับจริงๆเราก็บ้านนอกอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไม่ได้ แค่เราเข้ามาทำงานในกรุงเทพเฉยๆครับ <laughs> เรามาเป็นหนึ่งตัวแทนของลูกอีสานนะครับแล้วก็มีทุกคน ที่คอยชื่นชมเรานะครับไอ้ก็ผมก็ยังเป็นห่วงเขาเหมือนเดิมนะครับเป็นห่วงน้องคือเก่านะครับ ไม่ว่าเขาจะเติบโตไปถึงจุดไหนก็ช่างเขาก็ ยังเป็นนุกคนเดิมของผมนะครับยังเป็น น้องๆทุกคนครับไม่ใช่แค่นุกครับทุกคนที่อยู่ในค่ายนะครับล้วนเป็นคนที่อยู่ใน ความทรงจำความรู้สึกในชีวิตของผมเพราะว่า เราเคยลำบากมาด้วยกันนะครับแต่ว่า ผมจะไม่คิดถึงตอนสบายหรอกผมชอบเอาความลำบากมาคิดเพราะว่ามันทำให้เราผลักดันตัวเองดีนะครับตอนที่สบายมัน เหมือนชนเพดานอะชีวิตเรามันเหมือนชนเพดานถ้าเราสบายแล้วเราจะไม่คิดถึงอะไรเลย นอกจาก ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันแต่ว่า วันที่เราท้อเนี่ยเราจะคิดถึง ข้าวถ้วยเดียวเสื้อผ้าไม่มีใส่อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เราคิดถึงจุดนั้นแล้วเราก็จะไม่หลงลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหนนะครับก็อยากให้เป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับส่วนที่ประทับใจก็คือยังเห็นทุกคนรักเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนผมก็ ขอบคุณ มากๆนะครับขอบคุณที่วันนี้ทุกคน ให้โอกาสนะครับผมได้มายืนร้องเพลงกับน้องนะครับวันนี้เขาวันนั้นเป็นยังไงวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมสำหรับผมนะครับเราก็ เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมทุกคนก็ยังสายตาทุกคู่ที่จดจ้องมองเขาก็ยังรักและเอ็นดูเขาเหมือนเดิมนะครับก็ อยากให้นุกครับ ตอบแทน FC ไป ก็มีครูเคยสอนผมนะครับสอนไว้นะครับผมว่า ช่วงนั้นเราก็อบรมกันนี่แหละไม่รู้ว่านุกจำได้ไหมพี่สิงห์พามามีครูบาอาจารย์อยู่ที่ ดุริยางค์นะครับอยู่มมสนะครับ เขาฝากข้อคิดมาให้ผมนะครับ หนึ่งคำผมก็เลยรู้สึกว่าผมยังเอามาดำเนิน ในการใช้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้นะครับนั่นก็คือ อย่าปิดชีพตัวเองด้วยการ เนรคุณผู้มีพระคุณนะครับอยากให้น้อง จำคำนี้ไว้ดีๆ นะครับผู้มีพระคุณของเราก็คือครอบครัวแล้วก็ ทุกคนที่ ให้โอกาสเราก็คือคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมบอกอย่างซึ่งบ่เป็นดอกผมก็เราตามกันเยี่ยมผมมันละ ครับ มันมวนให้เก่านะครับขอบคุณมากๆนะครับผมก็หักกันโดนๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณไอายครับ
กลับบ้านก็เด้อ
ก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยบอกกันสิไปเลยเนาะ เงือดไหล ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่นุกอยากจะบอกทุกคนเห็น ในโมเมนต์ที่นุก ช่วยคนอื่นอยู่ในบ้าน
สาธุอันนี้ เงิน ผมจะเอาไปทำบุญนะครับนี่ครับ
อุ้ย นี่อันนี้
ขอบคุณครับผม
ครับเอาไปใส่นะครับอันนี้เอาไปใส่
ครับ วันที่27ถ้า
อ่ะมาแล้วลูกสาวขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
โอ้ หนูเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใหญ่หลายๆคนเลยนะลูก
ครับ <laughs>
ครับ
ครับผม
คนหลายครับ
ก็ทุกคนอาจจะเห็นนุกช่วยเหลือพี่น้องบ้านสิงห์ทุกคนอย่างที่นุกให้ ที่นุกให้พี่สอนเห็นไหมล่าสุดที่นุกให้แต่เราไม่ได้หวังอะไรเราให้รู้ไหมว่านุกได้มาจากใคร ตอนที่นุกไม่มีแม้แต่เสื้อจะใส่ได้เสื้อจากพี่ชายคนนี้เลย เขาช่วงนั้นเขาได้เสื้อมาเยอะมากแล้วเขาก็เรียกน้องๆนุกทั้งปายทั้งออฟทุกๆคนเลยน้องไปเอาเสื้อไปใส่เด้อ คันตัวว่ามีเสื้อใส่ก็ได้ไปเอาเสื้อแกไปใส่ เสื้อสีป่า ที่นุกใส่ประจำโตเก่งเลย สีป่าใส่ไปหอดเหล้า เก่งครับ ก็ขอบคุณพี่ลำเพลินครับจากวันนั้นจนวันนี้แล้วก็ทำให้นุกได้มีพี่เป็นแบบอย่างในหลายๆเรื่องก็เลยส่งต่อให้กับน้องๆพี่ๆน้องๆบ้านสิงห์พวกเรานะครับผมให้พี่ลำเพลินนะครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เอาเพลงเดียวป่ะหรือว่า
เอาเพลงเดียวนี่แหละ
เอาเพลงเดียวเนาะ
ขอบคุณครับผม
มี